หลับหูหลับตาทำ เธอ ฉันสู้และเสียอะไรที่ดี มากมาย ไม่ใช่เพราะฟ้ากำหนดเอาไว้ แต่ฉันทำผิดเอง จริงยังไม่เคยร้องเพลงนี้เลยแต่อยากลองดูว่ามันจะโอเคไหม
อ๋อแล้ว
ก็คืออยากลอง
แล้วจะร้องเพลงนี้ป่ะ
ก็อยากฟังคอมเมนต์นะคะ
อ๋อค่ะอ่ะค่ะคอมเมนต์ค่ะ
อืม เราเป็นหนูทดลองของมิน <laughs> ดีค่ะชอบ
เพลงดีเหรอคะ
ก็ก็ชอบนะคะ
เอา เอา
ทำไมอะ
ไม่มันคือฟังเองไม่
ยังไม่มัน
อ่ะ
แน่ใจอะค่ะว่ามันโอเคหรือเปล่า
อืมเอ่อ ยังไงนะ รูปปากอะเดี๋ยวให้ครูแก๊ปแนะนำละกัน บุคลิก เอาบุคลิกดีกว่า เมื่อกี้มือข้างนี้อย่างนี้ อีกข้างนี้เป็นอย่างนี้
ยังไม่ค่อยมั่นใจ
สมมุติถ้า มันอาจจะฟรีไม่มากกว่านี้ค่ะ สมมุติแบบแอบมองไม่รู้สิบลาบลา แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้มันอาจจะแบบคนดูอาจจะอ่าร้องดีนะ บุคลิกดีแต่เหลือแค่ท่านี้
โอเค
<laughs> ท่า Jurassic Park อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากฝากซ้อมกับกระจกก็ได้ ร้องให้เพื่อนฟังก็ได้ค่ะ เป็นไงบ้าง
ตรง ตรงนี้มันห่ออะเป็นทุกคนนะคะไม่ได้บอกให้แอนหลังนะแต่พอมันผมเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วเราตัวเป็นอย่างเงี้ย ให้เสียงมันไปแล้วตัวมันไม่ไปด้วยอะมันส่งมาไม่พร้อมกัน เออก็ถามร้องดีไหมแล้วก็ว่าร้องดีแต่ครูรู้สึกว่ามันอึดอัดไปหน่อย
อืม
คือให้มันเป็นอารมณ์กว่านี้จะดีกว่าไหมไม่ต้องไปเน้นเสียงขนาดนั้นก็ได้มันฟังแล้วเหมือนแบบเราจะร้องถึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคืออะไรที่เราร้องแล้วคนรู้สึกลุ้นน่ะ ครูจะไม่ค่อยแนะนำให้ทำ มันฟังแล้วมันเครียดไงมันไม่ได้ฟังเอ้ยร้องได้ไงสบายอะไรเงี้ยฟังเฮ้ยจะไปไหวเปล่าอันเนี้ยไม่ควรจะเกิดขึ้นเออแต่ว่าโดยรวมอารมณ์ก็ ก็เราก็ก็ก็เก็ตอยู่แล้วอ่าพอดีมันไม่ใช่ป๊อปมากอ่ะ อืมก็ต้องการการแสดงผสมไปด้วย <laughs> คืออารมณ์อาจจะต้อง เยอะเวอร์อีกอะไรอย่างเงี้ยโดยรวมก็เพราะดี
แล้วเพลงนี้โอเคใช่ไหมคะ
ถามเราเหรอ
มันต้องปล่อยให้เป็นตัวตัวเองกว่านี้
จริงๆร้องครั้งแรกเลยยังยังดูเก่งๆไม่ค่อยมั่นใจ
อืม
เพลงเพลงที่ควรจะออดิชั่นคือเพลงที่เราคิดว่าเราเจ๋งไม่ใช่คนอื่นบอกไม่งั้นมันยังไงออกมามันไม่ใช่อ่ะ
อย่าอย่าเป็นการ
อืม
เอ
confirm จากคนอื่นเลย
อเพราะว่า ครูเขาจะดูอะไรบางอย่างที่บางทีมันพูดเป็นคำพูดไม่ได้อะแต่มันจะฉายออกมามันถ้าเราแบบว่าเอาคนนี้ว่าดีคนนั้นว่าดีแล้วเราก็ร้องบางทีมันก็ไม่ใช่อ่ะเราก็แบบ
มันจะมาตีกันในหัวเราเองเนาะ
เออแล้วก็อันไหนอันไหนก็อยากทำอะไรก็ทำอันนั้นอ่ะที่เราแบบโหวันนี้เรารู้สึกดีมาก อันนั้นก็จะดีสุด
ถ้าตัวเองรู้สึกแล้วแล้วแล้วจะทำออกมาได้จริงๆอ่ะคนก็จะเชื่อเองค่ะไม่ว่าจะเป็นกรรมการหรือคน
ใช่ต้องเชื่อตัวเองต้องเชื่อก่อน
หรือเพื่อน อืม
อ้อง
นั่นแหละ หมดละ
คำลาดีมากค่ะ แต่ไม่ควรจะพูดยาวนะคะ